สวัสดีครับ สวัสดี พ่อแม่พี่น้องนะครับ คนเลี้ยงควายนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับก็ สิพานะ มารีวิวให้เบิ่งนะครับ การใช้งานนะครับ ของไอ้ ผมมีปัญหานะครับ คือลานสตาร์ทนี่ครับ ของเครื่องตัดหญ้านะครับ มันมันหักนะครับ มันแตกนะครับ บริเวณที่มันแตกก็คือ ผมสิใส่บ่เป็นนั่นแหละนะครับ เวลาผมสตาร์ทผมกระชากแฮงนะครับ กระชากแฮง เครื่องนี้มันมันมันอยากอ่าสตาร์ทยากนะครับเป็นสองจังหวะนะครับ แต่ว่าสี่จังหวะผมก็สตาร์ทปกตินะครับ มันก็บ่มีปัญหาหยังนะครับ แต่ แต่เครื่องนี้นะครับ มันมันกระชากแฮงแล้วที่นี่ผมดึงอาจสิบ่ถืกจังหวะมันนะครับ มันก็เลยเฮ็ดให้ ไอ้ตัวนี้พลาสติกตัวนี้นะครับ ที่ที่มันยึดกับน็อตนี่ครับ มันแตกนะครับ มันแตก นี่ครับ ตัวนี้ก็เพิ่งเปลี่ยนใหม่นะครับ ผมซื้อมาสองอันเลยนะครับ พอดีผมไปพ้อในนำ Shopee นี่แหละนะครับ ปรากฏว่าถูกกว่า <laughs> ราคาถูกกว่าที่ผมเอาไปเปลี่ยนนะครับ เอาไปเปลี่ยนอยู่ร้านนะครับ ถูกกว่าหลายครับ คือสองอันนี้ซื้อมาสองอันนี้ยังบ่ ราคายังถูกกว่าที่ผมเอาไปเปลี่ยนนะครับ เพราะผมเอาไปเปลี่ยน ราคาสองร้อยห้าสิบนี่ครับ ตัวนี้นี่ครับชุดหนึ่งชุดแบบนี้แหละนะครับมันก็บ่แม่นยี่ห้อนี้นะครับบ่แม่นตัวนี้ เปลี่ยนมานะครับบ่ทันได้บ่ทันได้ใช้งานเลยครับ ผมสตาร์ทแล้วมัน กระชากแฮงบ่จักนะครับ แต่ว่าแตกเลยนะครับ หลุดออกเลยนี่ครับหลุดน็อตนี่ขาดออกเลยนะครับมันก็พลาสติกมันอาจสิบ่ดีนะครับ แต่ว่าตัวนี้ถือว่ามัน มันเหนียวเหนียวแน่นะครับ ตัวนั้นมันมันอยากพลาสติกออกแข็งๆนะครับ เรา ละละอันนี้นะครับพลาสติกที่นี่ครับ ที่ ที่มันล็อก ล็อกกับอ่าตัวเครื่องนี่ครับนี่ ตัวเก่านะครับ ที่เพิ่งเปลี่ยนมานะคือจังมันโดนแฮงนะคือจังแบบเอาไว้โดนนะครับ มันมันกรอบๆนะครับ สีคือจังมันมันมันออกกรอบๆนะครับ แต่ตัวนี้นะตัวตัวนี้นี่ที่ผมซื้อมานี่ครับ ถือว่าดีครับ และอ่า ก็ใช้งานได้แล้วนะครับก็ผมก็ไปศึกษาเรื่องของการ สตาร์ทนะครับ ว่าวิธีการดึงการหยังเฮ็ดจั่งใดนะครับ บ่ให้มัน บ่ให้มันกระชากบ่ให้ มันสิมีผลต่ออ่า ตัวนี้ครับฝาครอบมันนี่ครับลานสตาร์ทนี่แหละนะครับ สองอันผมซื้อมาร้อยกว่าบาทนะครับร้อยแปดสิบนี่ครับ ร้อยแปดสิบบาทนะครับใส่ดีครับ มันก็สิมีหลายแบบด้วยครับ นี่ เดี๋ยวลิงก์นี่ลิงก์ร้านที่ผมซื้อเดี๋ยวผมสิใส่ไว้ให้นะครับ นี่ นะครับ ถ้าผู้ใดสั่งบ่เป็นนะครับ ถ้าพ่อแม่พี่น้องที่แบบเออใส่ สั่งจาก Shopee สั่งบ่เป็นก็ให้ลูกหลานสั่งให้ก็ได้นะครับ นี่ครับ แต่ว่าเดี๋ยวลิงก์นี่อ่าลิงก์สินค้านี่ผมสิ ผมสิใส่ไว้ให้นะครับ ในอ่าใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับ นี่ครับ เป็นยี่ห้อของ บี เค Hardware นะครับ สองพันยี่สิบ นะครับ ถ้าเฮาบ่มั่นใจนะครับถ้าเฮาบ่มั่นใจว่าอ่ารุ่นเฮาใส่กับรุ่นใดนะครับแบบใดที่ใส่ได้นะครับ เฮาก็ถ่ายรูปไปนะครับถ่ายรูปให้ให้แอดมิน เจ้าของร้านเพิ่นเบิ่งนะครับ ว่าเฮาสิใส่แบบใดเพราะว่าแบบตัวนี้มันนี่ครับมันสิมีหลายแบบนะครับของผมอันนี้มันสิเป็น C เขาเอิ้นว่า สี่อันสี่แขวนะครับ นี่ครับ มันสิมันสิมีหลายแบบนะครับ ก็ก็ให้เบิ่งดีๆนะครับ นี่ ก็จะประมาณนี้ครับ ผมสั่งมือเดียวนะครับสั่งคือจังสั่งมือนี้ครับ มืออื่นก็ได้รับของแล้วครับเร็วแห้งนะครับร้านน่าจะอยู่อ่าหนองคายมั้ง ถ้าจำบ่ผิดนะครับเพราะผมเบิ่งในอ่า ในที่อยู่ที่เพิ่นส่งมาให้นะครับน่าจะเป็นแถวๆหนองคายพุ่นล่ะ ภาคอีสานนำกันมันน่าสิส่งเร็วนะครับเป็นของแฟตส่งของแฟตนะครับแต่ว่าเร็วนะครับ นี่ครับ ลองเบิ่งนะครับ ผู้ใดอยากอ่า ก็ได้หู้หลายอย่างนะครับ <laughs> ตั้งแต่เลี้ยงควายมานี่ครับทั้งเครื่องตัดหญ้านะครับ ทั้งอย่างล่ะหลอดไฟไล่ยุงนะครับ หลายๆอย่างนะครับ ที่เกี่ยวกับการเลี้ยงควายนะครับก็ได้ประสบการณ์หลายอย่างนะครับก็คือนี่ครับเครื่องตัดหญ้าอย่างสีพวกอะไรนะครับถ้าสมมติว่าเฮาเครือเครื่องบ่ได้พังนะครับอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆนะครับ อุปกรณ์เล็กๆน้อยๆหรือว่าใบตัดใบหยังแบบใดดีนะครับ เดี๋ยวใบตัดเดี๋ยวผมสิรีวิวให้เบิ่งอีกเทื่อนึงครับผมใส่ของอ่า มาเทคมั้งถ้าผมอ่านบ่ผิดนะครับ ถ้าเป็นของแท้เพิ่นน่ะดีนะครับตัวนั้นคม คมแห้งแต่ว่าเสียอย่างเดียวคือผมเอาไปตัดถือกันต้นไม้ใหญ่นะครับแล้วมันบิดที่นี่ มันก็เลยบ่ค่อยคมปานใดนะครับมันบิดแล้ว มันเสียทรงไปแล้วนะครับ แต่ว่าอีกอ่าแบบนึงที่เป็นดาวกระจายนั่นเดี๋ยวผมสิรีวิวให้เบิ่งตอนนั้นผมบ่ทันได้แกะนะครับ นี่ครับได้ได้ความรู้หลายนะครับหลายอย่างนะครับนี่ครับทั้งเครื่องตัดหญ้านี่ก็เอาไปซ่อม นี่ครับ ตัวใดที่พอซ่อมได้นะครับ เฮาผมว่าซื้อเอาใน Shopee นะครับ ใน Shopee ใน Lazada อีหยังพวกนี้นะครับมันมันสิถูกกว่ากันนะครับ ถูกกว่าที่ร้านเอามาขายนะครับเพราะว่าร้าน ผมสังเกตเบิ่งหลายเทื่อแล้วครับ ขายแพงแฮงครับนี่ คือจังอ่าประกับนี่ครับประกับ ประกับตัวนี้นี่ครับ อยู่ในอยู่ใน Shopee ประมาณห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบบาทนะครับบ่ถึงร้อยครับ แต่ว่าไปซื้ออยู่ร้านนี้ร้อยห้าสิบครับเสียค่ารถไปอีกนะครับนี่ครับ ร้อยห้าสิบถ้าจำบ่ผิดนะครับ เสียทั้งค่ารถไปอีกนะครับแล้วก็ราคาก็แพงนะครับ มันบ่คุ้มค่านะครับผมก็เลยส่วนมากนี่ผมสิสั่งใน Shopee นะครับหลังๆนี่ครับพักหลังๆนี่จะสั่งใน Shopee ใน Lazada นะครับสั่งออนไลน์เอานะครับ ถูกกว่ากันหลายนะครับอันใดที่พอใส่ได้ใส่นำกันได้นะครับ อันใดที่พอที่เฮาสิซ่อมได้นะครับ เปลี่ยนเองได้เฮาก็อ่าลองเอามาเฮ็ดเบิ่งนะครับ อ่ะ ลองเบิ่งพี่นะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังครับอยากเพื่อผู้ใดหาอยู่นะครับว่าไอ้ร้านสตาร์ท อยู่หม้องใดถูกราคาบ่แพงนะครับ แนะนำให้สั่งออนไลน์ได้ครับพี่นะ อ่ะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ